พูดถึงเรื่องของสิ่งที่รัฐบาลเอกชนมองตรงกัน นั่นก็คือโอกาสในการหาแหล่งปิโตรเลียมแล้วก็ก๊าซธรรมชาตินะคะเพื่อที่จะเป็นแหล่งพลังงานสำคัญของประเทศ แน่นอนมาลดการนำเข้าได้ด้วย ขณะเดียวกันค่ะ ยังทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในอาเซียนดีขึ้นนะคะผ่านการพัฒนาเศรษฐกิจร่วมกันค่ะ แต่ว่าที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะที่มีขนาด 26,000 ตารางกิโลเมตร เจรจากันไม่ได้ค่ะ อุปสรรคมาจากไหนคะมาจากเรื่องของการเมืองแล้วก็ผลประโยชน์นะคะ ทีนี้มาดูกันว่าแล้วเส้นแบ่งมาจากตรงไหนนะคะ เส้นแบ่งตรงนี้ค่ะมาจากเรื่องของข้อตกลงหรือว่า MOU นะคะที่ทางรัฐบาลไทยกับกัมพูชาค่ะว่าด้วยเรื่องของไทยและกัมพูชาอ้างสิทธิ์ในไหล่ทวีปทับซ้อนปี 2544 นั่นเองนะคะ ทีนี้เส้นที่ว่านี้มันมีผลยังไงบ้าง เหนือเส้นลาติจูด 11 องศาเหนือเป็นพื้นที่ที่ต้องมีการตกลงแบ่งเขตทางทะเลกัน แต่ว่าใต้ลงมาค่ะ เป็นพื้นที่ที่สามารถจะเจรจาแบ่งปันผลประโยชน์ร่วมกันในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็ปิโตรเลียมค่ะ การเกิดข้อพิพาทดังกล่าวนะคะมันทำให้สิทธิสัมปทานที่ไทยกับกัมพูชาจะให้กับบริษัทเอกชน เพื่อดำเนินการสำรวจและก็ผลิตไม่สามารถทำได้ค่ะ ทั้งนี้พื้นที่ทับซ้อนทางทะเลระหว่างไทยกับกัมพูชามีโครงสร้างทางธรณีวิทยา ที่เชื่อว่ามีศักยภาพจะสำรวจพบแหล่งก๊าซธรรมชาติแล้วก็แหล่งน้ำมันดิบได้ค่ะ รองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคาดหวังนะคะว่าทั้งสองประเทศจะมีข้อตกลงร่วมกัน เพราะว่าไทยเผชิญกับวิกฤตด้านพลังงานมานานค่ะแล้วก็ส่งผลให้ค่าไฟสูงขึ้นด้วย การใช้ประโยชน์จากแหล่งทรัพยากรร่วมกัน จะเป็นประโยชน์กับทั้งสองฝ่าย โดยอาจจะอ้างอิงกับโมเดลการเจรจาระหว่างไทยมาเลเซียนะคะที่ใช้ทรัพยากรทางทะเลร่วมกันค่ะ เอกชนเองบอกว่าอยากเห็นการเจรจาชัดเจนให้ได้ภายในปีนี้ เพราะว่าการสำรวจแล้วก็ขุดเจาะใช้เวลาอย่างน้อย 2-8 ปีนะคะ ถ้าทำได้มั่นใจค่ะว่าค่าไฟจะลดเหลือ 3 บาทต่อหน่วยในระยะกลางแล้วก็ระยะยาวค่ะ
ที่ผมเคยเสนอไปนะครับ ผมมองว่ากลไกในการปรับค่าไฟนะครับ มันจะรวมทั้ง ค่าใช้จ่ายทุกอย่างเกี่ยวกับการนำแก๊สมาใช้ เช่นค่าผ่านท่อ หรือการ pricing ของราคาโรงไฟฟ้าขนาดเล็ก SPP หรือขนาดใหญ่ต่างกันเยอะเกินไปครับ ค่า margin ที่เราเสนอไปหมดแล้วเนี่ยที่เรามั่นใจว่า ประมาณ3 บาทเนี่ยมันคือ ลดไอ้ตัว margin เหล่านี้ เพราะอะไรครับ เพราะวันนี้เนี่ยทุกอย่างเราเดินหน้ามาหลายสิบปีแล้วนะครับ คนลงทุนไปในอดีตเนี่ยคืนทุนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะใช้ท่อเดิม โรงไฟฟ้าเดิมที่มีอยู่ มันควรจะทำให้โรงไฟฟ้าที่ประชาชนเอามาใช้ประโยชน์ต่อเนี่ยนะครับ มีต้นทุนที่ต่ำลง ลดค่าผ่านท่อ ลดค่า margin นะครับ จัดสรรให้เป็นธรรม นะครับ แล้วก็ลดการนำเข้าในสิ่งที่เป็นแพง มีความ เป็นธรรมและโปร่งใส
ประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยมีความเห็นคล้ายๆกันนะคะบอกว่าเห็นด้วยค่ะทั้งสองประเทศจะมีการร่วมมือกันเนื่องจากว่าพลังงานเป็นปัจจัยการผลิตสำคัญแล้วก็ที่ผ่านมานะคะโลกเกิดความวุ่นวายค่ะราคาพลังงานก็ผันผวนด้วยดังนั้นการหาแหล่งพลังงานที่มั่นคงเนี่ยมีความจำเป็นนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะมันเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนด้วยค่ะ
แล้วในอนาคตเนี่ยเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนที่จะมาลงทุนในประเทศไทยนั้นเนี่ยเราจะต้องสร้างความมั่นคงในแง่ของพลังงานด้วยเช่นกัน ว่าเรามีพลังงานเพียงพอนะครับ ไม่อยากให้เกิดปัญหาเหมือน ในประเทศอื่นๆนะครับที่ถ้ามีการลงทุนมากแล้วเนี่ย แต่เราขาดแคลนพลังงาน อันนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ไม่ดี
ผู้อำนวยการสถาบันปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยและอดีตปลัดกระทรวงพลังงานค่ะเห็นว่าถ้าไทยและกัมพูชาได้ข้อยุติเร็วนะคะก็จะยิ่งทำให้การสำรวจและก็ผลิตปิโตรเลียมพัฒนาได้เร็วขึ้นค่ะเพราะว่าไทยมีเทคโนโลยีแท่นผลิตกลางปิโตรเลียมอยู่หลายแท่นและยังสามารถต่อท่อส่งก๊าซธรรมชาติในระยะไม่เกิน 50-100 กิโลเมตรนะคะทำให้ต้นทุนการขนส่งไม่สูงมากที่สำคัญค่ะยังลดการนำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลวหรือว่าก๊าซ LNG ที่มีราคาผันผวนตามตลาดได้ด้วยค่ะ ปัจจุบันนะคะไทยมีความต้องการก๊าซธรรมชาติราวๆ 4,300 ถึง 4,400 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันนะคะร้อยละ 25-30 เป็นการนำเข้า LNG นะคะคิดเป็นตัวเลขกลมๆค่ะปีละ 10 ล้านตันนะคะหรือว่าประมาณ 1,400 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันนั่นเองค่ะและการนำเข้าก๊าซจากต่างประเทศค่ะมันทำให้รัฐไม่ได้ค่าภาคหลวงดังนั้นรัฐบาลควรเดินหน้านะคะเปลี่ยนความขัดแย้งให้เป็นความร่วมมือค่ะ
ถ้าเราปล่อยให้สถานการณ์พลังงานเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ย เราก็จะนำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลวมากขึ้นมากขึ้นนะจากที่มันเคย 25% มันก็จะกลายเป็น 30% จาก 30 ก็จะกลายเป็น 40 เพราะเราแหล่งก๊าซเรากำลังผลิตลดลงปริมาณสำรองน้อยลง นะแล้วเราไม่พบแหล่งใหม่เลยเนี่ย มันก็พูดง่ายๆเป็นการพึ่งพาจากต่างประเทศมากขึ้นแล้วการพึ่งพาเนี้ย มันเป็นความจำเป็นด้วยเพราะประเทศอื่นเขาก็ใช้เมื่อทุกคนแย่งกันใช้ราคามันก็ผันผวน การนำเข้าเนี่ยมันมีความเสี่ยงเรื่องราคาผันผวน
มีรายงานนะคะว่าในการหารือจะไม่ไปแตะในส่วนของการแบ่งเขตทางทะเลหรือว่าพื้นที่ทับซ้อนที่อยู่เหนือเส้นละติจูด 11 องศาเหนือนะคะคุณมามิสาคุณเจษฎาแต่จะไปพูดถึงพื้นที่ที่อยู่ด้านล่างนะคะเป็นการหาผลประโยชน์ร่วมกันใช้ทรัพยากรร่วมกันค่ะ